โอ้โหพี่น้องดูฮะ ดำมืดเลยโน่นโน่นโน่น ชะโดฮะคอกชะโด อุ้ย ชุดนี้ชุดใหญ่ นี่เนี่ย มาละ เงียบเงียบ ไปไหน โน่นโผล่ขึ้นนู่นแหละ ไปแล้ว
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก็มีโอกาสได้ดูคอกชะโด รุ่นไอ้ป๊อกนะฮะตัวถือว่าโตแล้วฮะ นี่ มากัน ดูฮะ โอ้โหนนแม่โผล่นะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแม่นะ ไปละ เร็วฮะช่วงนี้ ตัวโตแล้วไปเร็ว เนี่ยวัยกำลังซ่าฮะนะ ตัวขนาดนี้ไม่กลัวอะไรฮะลุย ดู นู่นฮะดำมืดเลย เดี๋ยวไป ดักตรงสะพานดินู่น จะได้เห็น จากด้านบนนะ ยืนกันบนสะพานเลย ดูฝูงของชะโด เนี่ย ดูนี่ตัวเขาเนี่ย ตัวใหญ่แล้วนะ แต่ว่าลายยังเป็นลายข้างอยู่นะลายตามยาว นี่นี่ ดูยัวเยียยัวเยียกัน นี่ เนี่ยลอดใต้สะพานมาอีกฝั่งหนึ่งละ ดูโหดูฮะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้เห็นแม่เขาอีกครั้งหนึ่งปะ นี่ทักมาเลยตัวใหญ่เลย โอ้โห นี่ฮะ นี่แหละเวลาได้ ดูคอกชะโดแล้วเห็นแม่เขาเนี่ยมันสะใจฮะสะใจ นี่ โอ้โหดิ นะก็มาชมคอกชะโดกันยามเย็นๆนะ ชมเพลินๆกัน เป็นรุ่นไอป๊อกแล้วนะ ที่เรียกว่าไอป๊อกคือรุ่นที่มัน เป็นวัยรุ่นแล้วนะ ตัวเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวดูรอแม่จะขึ้นมาดู เอ้า ทักมาเลย แหม สุดยอดจริงๆฮะ ทักให้ดูแม่เนี่ย แม่ก็ขึ้นให้ชมเลย ทักไม่ได้เลย ดูสิ โอ้โห ดูกัน เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตินัยชาแนล สวัสดีครับ